คุณรู้ไหมว่า ในขณะที่โลกกำลังจับตามองมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีน มีสัญญาณลับบางอย่างส่งตรงจากเตหะราน มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ นี่ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือคำเตือนครั้งสำคัญที่อาจชี้ชะตากองทัพไทยในทศวรรษหน้า อิหร่าน ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรยาวนานกว่า สี่สิบ ปี จนกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ด้านการเอาตัวรอดในสงครามกำลังส่งบทเรียนที่แลกมาด้วยเลือดและคราบน้ำตามาให้เรา คำถามที่น่าขนลุกคือทำไมประเทศที่อยู่ห่างไกลอย่างอิหร่านถึงต้องเจาะจงมาที่ไทย หรือเขามองเห็นรอยร้าวบางอย่างในระบบป้องกันประเทศของเราที่เราเองก็มองข้ามไป ในวิดีโอระดับมหากาพย์นี้ เราจะข้ามขีดจำกัดของข่าวทั่วไป เพื่อเปิดโปงความลับยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจไม่อยากให้คุณรู้ และทำไมการมีอาวุธที่แพงที่สุด อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด เมื่อความขัดแย้งระดับโลกมาถึงหน้าบ้านคุณ อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ คือยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความมั่นคงของคุณไปตลอดกาล หลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมอิหร่านถึงไม่ไปศึกษามหาอำนาจอย่างรัสเซียหรือจีนที่มีเทคโนโลยีล้ำยุค คำตอบสั้นๆ แต่เจ็บปวดคือ มหาอำนาจแก้ปัญหาด้วยงบประมาณมหาศาล แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ประเทศขนาดกลางทำได้ ในสายตาของนักวิเคราะห์จากเตหะราน กองทัพไทยคือกรณีศึกษาที่ฉลาดที่สุดในการบริหารความเสี่ยง สิ่งที่อิหร่านมองเห็นและต้องการเตือนเราคือ อย่าฝากชีวิตไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง อิหร่านเคยเผชิญกับนรกจากการพึ่งพาเทคโนโลยีตะวันตกเพียงอย่างเดียว และเมื่อถูกตัดขาดทุกอย่างก็กลายเป็นเศษเหล็กทันที แต่สำหรับไทย พวกเขาเห็นยุทธศาสตร์การผสมผสานที่น่าทึ่ง เรามีทั้งรถถังจีน เครื่องบินรบอเมริกา และระบบป้องกันจากยุโรป นี่คือความลับที่ทำให้อำนาจต่อรองของไทยยังคงอยู่ อิหร่านมองว่านี่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่มันคือการสร้างเกราะป้องกันทางการเมือง ที่ทำให้ไม่มีมหาอำนาจหน้าไหนกล้ากดดันเราได้อย่างเบ็ดเสร็จ อย่างไรก็ตาม อิหร่านยังเห็นจุดอ่อนร้ายแรงหนึ่งอย่างที่กองทัพไทยกำลังก้าวพลาด ซึ่งหากไม่รีบแก้ไข บทเรียนจากการถูกคว่ำบาตรของอิหร่าน อาจกลายเป็นอนาคตของไทยในไม่ช้า ลองจินตนาการดูนะครับ คุณมีรถซูเปอร์คาร์ที่แพงที่สุดในโลกอยู่ในบ้าน แต่คุณไม่มีกุญแจ ไม่มีน้ำมัน และที่สำคัญที่สุดคือ หาอะไหล่ไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว นั่นคือสิ่งที่อิหร่านต้องเผชิญในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากเกิดการปฏิวัติ และความสัมพันธ์กับสหรัฐถูกตัดขาดลงเพียงชั่วข้ามคืน นี่คือสิ่งที่อิหร่านอยากให้เราจดจำคือ อาวุธที่ซื้อมาด้วยภาษีนับหมื่นล้าน อาจกลายเป็นเศษเหล็กทันที หากคุณไม่มีอำนาจเหนือเทคโนโลยีนั้นๆ อิหร่านเคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของอเมริกา พวกเขามีเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น แต่เมื่อถูกคว่ำบาตรเครื่องบินเหล่านั้นกลับบินไม่ได้ เพราะอเมริกาไม่ส่งอะไหล่ให้ และล็อกระบบซอฟต์แวร์ไว้ทั้งหมด บทเรียนนี้สอนให้อิหร่านรู้ว่า การพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปคือความตาย และนี่คือสิ่งที่เขามองย้อนกลับมาที่กองทัพไทย แม้เราจะมีความยืดหยุ่น แต่เรายังคงพึ่งพาสมองและหัวใจของอาวุธจากต่างประเทศเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ หากวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งระดับโลก และเส้นทางการจัดส่งถูกตัดขาด หรือถูกกดดันทางการเมือง จนมหาอำนาจสั่งชัตดาวน์ระบบอาวุธของเรา เราจะทำอย่างไร อิหร่านเตือนว่า ความภูมิใจในอาวุธใหม่ของเราอาจเป็นเพียงภาพลวงตา หากเรายังไม่เริ่มสร้างฟันเฟืองของตัวเองตั้งแต่วันนี้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำเตือนเท่านั้น เพราะยุทธศาสตร์การพึ่งพาตนเองของอิหร่านยังมีความลับที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งอาจเป็นทางรอดเดียวของไทยในยุคสงครามเย็นครั้งใหม่ คุณเคยได้ยินคำว่า เมืองขีปนาวุธใต้ดินไหมครับ นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้อิหร่านยังคงเป็นก้างขวางคอชิ้นโตของมหาอำนาจมาจนถึงทุกวันนี้ อิหร่านไม่ได้แค่สร้างอาวุธ แต่เขาซ่อนอาวุธเหล่านั้นไว้ในที่ที่ไม่มีใครทำลายได้ พวกเขาขุดอุโมงค์ลึกนับร้อยเมตรทั่วประเทศ เพื่อเป็นฐานทัพลับ และโรงงานผลิตอาวุธที่ยังคงทำงานได้ แม้จะถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงก็ตาม นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากสำหรับกองทัพไทย อิหร่านกำลังเตือนเราว่า ในโลกยุคใหม่ เป้าหมายที่มองเห็นได้คือเป้าหมายที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด ปัจจุบันกองทัพไทยยังมีฐานทัพและคลังแสงที่ตั้งอยู่ในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนจากดาวเทียม หากเกิดสถานการณ์คว่ำบาตรหรือความขัดแย้งที่รุนแรง การมีฐานทัพแบบดั้งเดิม อาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราเสียเปรียบในพริบตา ยุทธศาสตร์ใต้ดินของอิหร่านไม่ได้หมายถึงแค่การขุดดินเท่านั้น แต่คือยุทธศาสตร์การกระจายความเสี่ยง พวกเขาเปลี่ยนทุกซอกทุกมุมของประเทศให้กลายเป็นป้อมปราการ สำหรับไทยที่มีภูมิประเทศเป็นป่าเขาและพื้นที่สลับซับซ้อน นี่คือโอกาสที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบ โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อซื้ออาวุธราคาแพงเสมอไป แต่คำถามคือ เรากล้าพอที่จะเปลี่ยนวิธีคิดแบบเดิมๆหรือไม่ เพราะยุทธศาสตร์ต่อไปที่อิหร่านใช้ในการตอบกลับศัตรูนั้นน่าทึ่งและอันตรายยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพไทยต้องศึกษาอย่างละเอียด นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด และเป็นความลับที่ทำให้อิหร่านกลายเป็นขวัญใจของกองทัพประเทศขนาดกลางทั่วโลก อิหร่านรู้ดีว่าเขาไม่มีทางสร้างเครื่องบินรบราคา สามพัน ล้านบาท เพื่อไปสู้กับมหาอำนาจได้ สิ่งที่เขาทำคือการใช้สูตรผลลัพธ์ใหญ่ ลงทุนน้อย พวกเขาหันมาพัฒนาโดรนกามิกาเซ่หรือโดรนพลีชีพที่มีราคาเพียงไม่กี่แสนบาท แต่สามารถทำลายรถถัง หรือคลังน้ำมันมูลค่านับพันล้านได้ในพริบตา อิหร่านอยากส่งคำเตือนมายังกองทัพไทยว่า อย่าหลงระเริงกับอาวุธราคาแพง จนลืมมองอาวุธราคาถูกแต่ทรงพลัง ในสนามรบยุคใหม่ที่ยูเครนและตะวันออกกลางได้พิสูจน์แล้วว่า โดรนราคาถูกนับพันลำ สามารถทำให้ระบบป้องกันที่ทันสมัยที่สุดอัมพาตได้ นี่คือยุทธศาสตร์การรบที่ง่ายดายและรวดเร็วในการสร้างอำนาจต่อรอง สำหรับไทยเรามีพื้นฐานทางเกษตรกรรม และเทคโนโลยีโดรนพลเรือนที่แข็งแกร่ง หากเราเปลี่ยนนวัตกรรมเหล่านี้ให้กลายเป็นอาวุธที่ผลิตได้เองในประเทศเป็นจำนวนมาก เราจะไม่ต้องกลัวการถูกคว่ำบาตรอีกต่อไป อิหร่านชี้ให้เห็นว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การมีของเล่นราคาแพงที่มีเพียงไม่กี่ชิ้น แต่คือการมีฝูงมัจจุราชจำนวนมหาศาลที่ศัตรูไม่สามารถป้องกันได้หมด แต่ว่าการมีอาวุธที่ดีนั้นยังไม่พอ อิหร่านยังมีอีกหนึ่งความลับเกี่ยวกับเครือข่ายพันธมิตรล่องหนที่เขาสร้างขึ้นทั่วโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขายังมีทางหายใจ แม้จะถูกโดดเดี่ยว และนี่คือจุดที่กองทัพไทยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใหม่อีกครั้ง การถูกโดดเดี่ยวไม่ได้แปลว่าต้องอยู่คนเดียวเสมอไป นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดที่อิหร่านสอนเรา ในขณะที่มหาอำนาจพยายามสร้างการคว่ำบาตรเพื่อตัดขาดอิหร่านออกจากโลก แต่อิหร่านกลับสร้างเครือข่ายพันธมิตรล่องหนขึ้นมาทดแทน พวกเขาไม่ได้พึ่งพาแค่รัฐบาล แต่สร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มอิทธิพล และตัวแทนทั่วภูมิภาค เพื่อสร้างแนวป้องกันที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังอย่างยิ่งยว อิหร่านอยากส่งคำเตือนมายังกองทัพไทยว่า พันธมิตรบนหน้ากระดาษอาจไม่สำคัญเท่ากับพันธมิตรในทางปฏิบัติ ในยามที่สถานการณ์ตึงเครียด สนธิสัญญาที่เคยทำไว้อาจกลายเป็นเพียงเศษกระดาษหากผลประโยชน์ไม่ลงตัว สิ่งที่อิหร่านทำคือการสร้างพันธมิตรแบบอสมมาตร หรือ asymmetric alliance ที่ทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าใครคือมิตร หรือศัตรูที่แท้จริงกันแน่ สำหรับไทยเรามีโอกาสที่ยอดเยี่ยมในฐานะสมาชิกอาเซียน และจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อิหร่านชี้ให้เห็นว่า ไทยควรจะไม่เลือกข้างมหาอำนาจใดอย่างสุดโต่ง แต่ควรสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลายและซับซ้อนจนไม่มีใครกล้าตัดขาดเรา ยุทธศาสตร์นี้คือการสร้างอำนาจต่อรองที่ไม่ได้มาจากปืน แต่มาจากความจำเป็นที่โลกยังต้องพึ่งพาเราอยู่ ยุทธศาสตร์การทูตแบบล่องหนนี้เป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้อิหร่านยังคงมีการค้าและเทคโนโลยีไหลเวียนอยู่เสมอ แม้จะถูกสั่งแบน แต่นั่นก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญกว่าคือ อิหร่านทำอย่างไรให้เศรษฐกิจยังเดินต่อได้ ในขณะที่ทหารยังต้องรบ ความลับเรื่องการสร้างเศรษฐกิจแห่งการดื้อแพงคือหัวใจสำคัญใน ส่วนต่อไปที่กองทัพไทยต้องฟังอย่างตั้งใจ คุณเคยสงสัยไหมว่า ประเทศที่ถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกอย่าง สวิฟต์ และถูกอายัดทรัพย์สินนับแสนล้านดอลลาร์ ยังเอาเงินจากไหนมาสร้างอาวุธ และเลี้ยงดูคนในชาติ นี่คือสิ่งที่อิหร่านเรียกว่า เศรษฐกิจแห่งการดื้อแพ่ง resistance economy และมันคือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กองทัพไทยต้องศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจล่มสลาย หากวันหนึ่งเราถูกคว่ำบาตร อิหร่านส่งคำเตือนที่รุนแรงว่า ความมั่นคงทางการทหารจะพังทลายทันที ถ้าเศรษฐกิจพึ่งพาแต่การนำเข้าฝ่ายเดียว สิ่งที่อิหร่านทำคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการสร้างอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้าอย่างเต็มรูปแบบ พวกเขาไม่ได้แค่ผลิตกระสุน แต่ผลิตตั้งแต่ชิปประมวลผลไปจนถึงเครื่องยนต์เจ็ตด้วยตัวเอง อิหร่านชี้ให้เห็นว่า หากไทยยังต้องซื้ออะไหล่แม้กระทั่งน็อตตัวเดียวจากต่างประเทศ เราก็ยังตกอยู่ในกำมือของมหาอำนาจอยู่ดี นี่คือเงินมหาศาลที่ไหลออกนอกประเทศในแต่ละปี เพื่อแลกกับอาวุธที่อาจใช้การไม่ได้ในยามคับขัน อิหร่านเตือนเราว่า ถึงเวลาแล้วที่กองทัพไทยต้องร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานของตัวเอง เพราะในโลกที่ความไม่แน่นอนสูงขึ้นทุกวัน การมีเงินในธนาคารอาจไม่สำคัญเท่ากับการมีโรงงานที่ผลิตของจำเป็นได้เองภายในบ้าน แต่ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและอาวุธยังไม่ใช่ทุกอย่าง อิหร่านยังมีอาวุธลับอีกชิ้นหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่ในคลังแสง แต่มันอยู่ในจิตใจของกำลังพล ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพไทยอาจกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในยุคเจนซี ความลับเรื่องการสร้างกองทัพอุดมการณ์คือหัวใจสำคัญในส่วนถัดไป อาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกจะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กทันที หากคนที่ถือมันไม่มีใจจะรบ นี่คือความลับที่อิหร่านใช้ยืนหยัดต่อสู้กับมหาอำนาจมาหลายทศวรรษ อิหร่านไม่ได้สร้างแค่ทหาร แต่เขาผลิตนักรบอุดมการณ์ที่พร้อมจะพลีชีพเพื่อปกป้องทางเลือกของชาติตนเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากเตือนมายังกองทัพไทย อิหร่านมองเห็นปัญหาใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นในกองทัพยุคใหม่ทั่วโลก รวมถึงไทยด้วย นั่นคือช่องว่างระหว่างวัย และการขาดหายไปของอุดมการณ์ร่วม ในยุคที่เจนซีเติบโตมากับอิสระทางความคิดและการตั้งคำถาม กองทัพไทยจะทำอย่างไร ให้พวกเขารู้สึกว่าการป้องกันประเทศคือภารกิจที่น่าภูมิใจ อิหร่านเตือนว่าหากเราสร้างกองทัพด้วยการบังคับ แต่ไม่ได้สร้างด้วยศรัทธา เมื่อถึงเวลาถูกคว่ำบาตรหรือเกิดวิกฤต กองทัพอาจจะล่มสลายจากภายในก่อน ที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงเสียอีก นี่คือวิธีแก้ที่อิหร่านแนะนำ กองทัพต้องปรับตัวให้เป็นมากกว่าแค่หน่วยงานของรัฐ แต่ต้องเป็นศูนย์รวมใจที่แสดงให้เห็นว่าความมั่นคงของชาติ คือความมั่นคงของชีวิตพวกเขาเอง ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถัง แต่วัดกันที่วินัยและความเชื่อที่ไม่มีใครสามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่การสร้างศรัทธามันไม่ง่ายในโลกที่มีการโจมตีทางข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา อิหร่านยังมีอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ที่เขาใช้ต่อสู้ในพื้นที่ที่มองไม่เห็น นั่นคือ สงครามข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพไทยกำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ในขณะนี้ ความลับเรื่องการยึดกุมพื้นที่ข่าวสาร คือสิ่งที่เราจะคุยกันในส่วนถัดไป ในโลกปัจจุบัน ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้มาจากรถถังที่ข้ามพรมแดนมาครับ แต่มาจากแป้นพิมพ์ที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ อิหร่านรอดพ้นจากการถูกคว่ำบาตรมาได้ ส่วนหนึ่งเพราะเขารู้จักวิธีคุมกระแสความเชื่อ เขาถูกตีตราเป็นตัวร้ายในสายตาชาวโลกมานับทศวรรษ แต่อิหร่านกลับใช้ความลับของการทำสงครามข้อมูลข่าวสาร เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการสะสมอาวุธและยุทธศาสตร์ของเขาเอง นี่คือคำเตือนที่กองทัพไทยต้องฟังอย่างเร่งด่วน อิหร่านมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างทางโซเชียลมีเดียมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ซึ่งนั่นทำให้เรากลายเป็นสนามรบของสงคราม ไอ โอ จากมหาอำนาจโดยเราไม่รู้ตัว หากกองทัพไม่สามารถสร้างกรอบป้องกันทางความคิดให้กับคนในชาติได้
ต่อให้เรามีเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยแค่ไหน แต่ถ้าคนในประเทศถูกปั่นหัวจนขาดความเชื่อมั่นในกองทัพ ทุกอย่างก็ล้มเหลว อิหร่านแนะว่ากองทัพไทยต้องก้าวข้ามการทำ ไอ โอ แบบเดิมๆ ที่เน้นการตอบโต้ แต่ต้องเปลี่ยนเป็นการยึดพื้นที่ทางความหมาย narrative control เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าความมั่นคงที่กองทัพทำอยู่นั้น สัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวันของประชาชน ความแข็งแกร่งในโลกยุคใหม่คือ ความจริงที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่การโฆษณาชวนเชื่อ แต่การจะคุมพื้นที่ข่าวสารได้นั้น กองทัพต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ความฉลาดทางเทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นเอง อิหร่านมีบทเรียนที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการสร้างซอฟต์แวร์ทางทหารที่มหาอำนาจไม่สามารถแฮ็กได้ ความลับเรื่องการป้องกันไซเบอร์ คือสิ่งที่เราจะเปิดเผยในส่วนถัดไป คุณรู้ไหมว่าในปี สองพันสิบ อิหร่านเคยถูกโจมตีด้วยไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Stuxnet ซึ่งทำลายระบบคอมพิวเตอร์ในโรงงานนิวเคลียร์ของเขา โดยไม่ต้องใช้ขีปนาวุธแม้แต่ลูกเดียว นี่คือความลับที่อิหร่านอยากบอกเราว่า ในโลกยุคใหม่ เป้าหมายที่มองเห็นคือเป้าหมายที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด และระบบคอมพิวเตอร์คือหัวใจที่เปราะบางที่สุดนั่นเอง นี่คือคำเตือนครั้งสำคัญถึงกองทัพไทย ปัจจุบันระบบควบคุมอาวุธ และข้อมูลความมั่นคงของเรา ส่วนใหญ่พึ่งพาเทคโนโลยี และซอฟต์แวร์จากมหาอำนาจ อิหร่านเตือนว่า ในยามที่เกิดความขัดแย้ง หรือการคว่ำบาตร มหาอำนาจสามารถใช้ประตูหลัง หรือระเบิดเวลาทางซอฟต์แวร์ เพื่อปิดระบบอาวุธของเราได้ทันทีจากระยะไกล อิหร่านพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การพัฒนาซอฟต์แวร์ และระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ด้วยตนเอง Sovereign Tech ทำให้เขายังคงสามารถปฏิบัติการทางทหารได้ แม้จะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สำหรับประเทศไทย เรามีบุคลากรด้านไอทีที่เก่งกาจจำนวนมาก ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนจากผู้ซื้อมาเป็นผู้สร้าง เพื่อสร้างป้อมปราการไซเบอร์ ที่ไม่มีใครสามารถถือกุญแจสำรองบ้านของเราได้อีกต่อไป แต่ทว่าเทคโนโลยีไซเบอร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกราะป้องกัน ยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ การรักษาสมดุลท่ามกลางพายุของมหาอำนาจ อิหร่านมีวิธีลับในการเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ โดยไม่ต้องทำสงคราม ความลับเรื่องการทูตที่มาพร้อมกับกำลังรบ คือสิ่งที่เราจะเจาะลึกในส่วนถัดไป คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า การทูตที่ไม่มีกองทัพหนุนหลัง ก็เหมือนดนตรีที่ไม่มีเครื่องดนตรีไหมครับ นี่คือความลับที่อิหร่านมองเห็นในตัวประเทศไทย อิหร่านยกย่องว่าไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศขนาดกลาง ที่สามารถรักษาสมดุล balance ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจได้น่าทึ่ง เราไม่ถูกบีบให้เลือกข้างอย่างสุดโต่ง และนั่นคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเรา อิหร่านส่งคำเตือนมายังกองทัพไทยว่า ความอ่อนน้อมทางการทูตจะไร้ความหมาย หากศัตรูไม่เห็นความน่าเกรงขามของคมฝักที่คุณถืออยู่ ในสายตาอิหร่าน กองทัพไทยไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้ท้าทายอำนาจโลก แต่ถูกมองว่าเป็นตัวแปรที่ใครจะมองข้ามหรือเขี่ยทิ้งได้ง่าย ๆ ไม่ได้ การมีระบบที่พร้อมรบจริง แม้จะไม่ได้มีอาวุธที่แพงที่สุด คือสิ่งที่ทำให้อำนาจทางการทูตของไทยมีน้ำหนัก อิหร่านแนะว่า ไทยควรใช้ความยืดหยุ่นที่มีอยู่ flexibility ในการเป็นตัวกลาง และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางทหารที่หลากหลาย การที่เราซื้ออาวุธจากหลายแหล่ง ทั้งอเมริกา จีน และยุโรป ไม่ใช่เรื่องเทคนิคเท่านั้น มันคือการคานอำนาจที่แยบยลที่สุด อิหร่านเตือนว่า หากวันใดวันหนึ่ง เราเสียความสมดุลนี้ไป และยอมเป็นหมากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเต็มตัว เมื่อนั้นวิกฤตการถูกคว่ำบาตรจะมาเคาะประตูบ้านเราทันที นี่คือวิธีแก้ที่อิหร่านมอบให้ จงเป็นผู้เล่นที่โลกขาดไม่ได้ แต่ก็เป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครกล้ากดดันจนสุดทาง แต่คำถามที่สำคัญคือ ในโลกที่กติกาเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ เราจะรักษาสมดุลนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ยุทธศาสตร์สุดท้ายที่อิหร่านทิ้งไว้ให้เรานั้น ไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธ แต่เกี่ยวกับวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามารับไม้ต่อ ความลับของการส่งต่ออำนาจและความมั่นคง คือสิ่งที่เราจะสรุปกันในส่วนถัดไป ในขณะที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านเร็วยิ่งกว่าแสง สิ่งที่อิหร่านอยากฝากไว้เป็นบทเรียนสุดท้ายสำหรับกองทัพไทย ไม่ใช่แค่การสะสมปืนหรือรถถัง แต่คือการสร้างนิเวศวิทยาแห่งความมั่นคง หรือ Security Ecosystem ที่ยั่งยืน กองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องไม่ใช่แค่ผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไป แต่ต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้บุกเบิกนวัตกรรม ร่วมกับภาคเอกชน และสถาบันวิจัยในประเทศ นี่คือวิธีแก้ที่จะช่วยลดปัญหาการพึ่งพา และป้องกันผลกระทบจากการถูกคว่ำบาตรในอนาคต อิหร่านชี้ให้เห็นว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากงบประมาณที่สูงที่สุด แต่มาจากความสามารถในการซ่อม สร้าง และปรับปรุงอาวุธได้ด้วยมือของเราเอง ยุทธศาสตร์กองทัพอัจฉริยะ หรือ Smart Defense ที่เน้นความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ผลิตเอง คือทางรอดเดียวที่จะทำให้ไทยยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่น่าเกรงขามในภูมิภาคอาเซียน คำเตือนสุดท้ายคือ เวลาไม่เคยรอใคร หากเราไม่เริ่มปรับตัวจากหน่วยงานที่ใช้เงิน มาเป็นหน่วยงานที่สร้างนวัตกรรมตั้งแต่วันนี้ ในวันที่พายุแห่งความขัดแย้งมาถึง เราอาจจะเหลือเพียงอาวุธล้ำสมัยที่ไม่มีปุ่มกดเปิดเครื่อง นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากระดับฐานรากที่จะเปลี่ยนโฉมความมั่นคงของไทยไปตลอดกาล แต่ก่อนจะจบมหากาพย์เรื่องนี้ มีคำถามหนึ่งที่อิหร่านทิ้งไว้ให้คนไทยทุกคนได้ขบคิด และมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้คุณเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าความมั่นคง เราจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมด และตอบคำถามนี้พร้อมกันในส่วนสุดท้าย คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา ไม่ใช่เรื่องของการยกยอหรือการข่มขู่ แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เห็นความจริงของโลกในวันนี้ อิหร่านไม่ได้มองเราด้วยความชื่นชมเพียงอย่างเดียว แต่มองเราเป็นกรณีศึกษาของการมีชีวิตอยู่รอดท่ามกลางพายุ คำเตือนจากอิหร่านถึงกองทัพไทยนั้นชัดเจน ชัยชนะไม่ได้มาจากอาวุธที่แพงที่สุด แต่มาจากกองทัพที่ยังยืนอยู่ได้เมื่อทุกอย่างรอบตัวพยายามดึงให้ล้ม วันนี้เราอาจจะยังมีความสมดุลทางการทูตและมีความพร้อมรบจริง แต่ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน การพึ่งพาตนเองและสร้างความลับของความแข็งแกร่งด้วยมือของเราเอง คือทางรอดเดียวที่จะยั่งยืน สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณได้ลองขบคิด และแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์ครับ หากวันนี้เราต้องเลือกระหว่างการซื้ออาวุธที่ทันสมัยที่สุดจากต่างประเทศ กับการลงทุนสร้างนวัตกรรมที่ผลิตเองได้ในประเทศ คุณคิดว่าทางเลือกไหนจะทำให้ไทยมั่นคงกว่ากันในอีก สิบ ปีข้างหน้า ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางทางยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกความมั่นคงโลกในวิดีโอถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ